หน่วยอาชีพในฝัน
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อสมพรชัยมงคล หรือเรียกว่าครูออนก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยอาชีพในฝัน ก่อนที่เราจะไปเรียนให้เด็กๆ ไปฟังเพลงอาชีพต่างๆกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปรับฟังได้เลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
สนุกไหมคะเด็กๆ เพลงอาชีพต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าอาชีพต่างๆ มีอะไรบ้าง และเขามีการแต่งกายอย่างไรบ้างนะคะเด็กๆ
คนไทยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพแตกต่างกันออกไป และการแต่งกายของแต่ละอาชีพก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะเด็กๆ เช่น อาชีพทหาร การแต่งกายคือ แต่งชุดลายพราง อาชีพคุณหมอ แต่งกายด้วยชุดกราวสีขาว อาชีพกัปตัน แต่งกายด้วยชุดฟอร์มนักบิน อาชีพชาวนา แต่งกายด้วยชุดชาวนา อาชีพตำรวจ แต่งกายด้วยชุดตำรวจ อาชีพชาวสวน แต่งกายด้วยชุดชาวสวน อาชีพนักดับเพลิง แต่งกายด้วยชุดนักดับเพลิง อาชีพคุณครู แต่งกายด้วยชุดข้าราชการครู หรือชุดสุภาพ อาชีพทนายความ แต่งกายด้วยชุดสูทหรือชุดสุภาพ บุรุษไปรษณีย์แต่งกายด้วยชุดฟอร์มไปรษณีย์ เห็นไหมคะเด็กๆ อาชีพมีอยู่หลากหลาย แล้วโตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไรคะ
เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้อาชีพต่างๆ และการแต่งกายแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีเกมทายชื่ออาชีพต่างๆ มาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่วาวาและช่องวาวาคิดอาร์ตนะคะ วันนี้พี่วาวามีเกมมาให้เล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือเกมทายอาชีพและหน้าที่จากคำใบ้ เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ โดยพี่จะจับเวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งขับเครื่องบินรับผู้โดยสารตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ กัปตัน หรือคนขับเครื่องบินค่ะ ข้อที่สอง ตรวจรักษาคนไข้ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ หมอ ข้อที่สาม ต่อสู้ศัตรูป้องกันประเทศตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ ทหาร ข้อที่สี่ ปลูกข้าวทำนาตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ ชาวนา ข้อที่ห้า ไล่จับผู้ร้ายที่กระทำความผิดตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ ตำรวจ ข้อที่หก ทำสวนปลูกผักผลไม้ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ ชาวสวน ข้อที่เจ็ด ดับเพลิงเมื่อเกิดไฟไหม้ในสถานที่ต่างๆ ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะนักดับเพลิง ข้อที่แปดสอนหนังสือให้นักเรียนตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะคุณครู ข้อที่เก้าว่าความให้ลูกความขึ้นศาลตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะทนายความ ข้อที่สิบรับส่งจดหมายพัสดุตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะบุรุษไปรษณีย์จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายอาชีพและหน้าที่จากคำใบ้เกมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆตอบคำถามได้หมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ฝากให้เด็กๆทำการบ้านอ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียน และช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆ เช่นรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ